เดี๋ยวผมสิพาเอา ยากันยุงครับ ยากันยุงมาพ่นแตนครับ แตนตัวน้อยๆครับเขาฮ้องแตนอิหยังนี่ เขาว่าแตนหยังแตนขี้ม้าบ่ ตัวน้อยๆนี่ทอแมงวันนี่ครับนี่ เต็มอยู่ หม้องไม้ไผ่นี่ครับ หม้องนี้เป็นหม้องผมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับนี่ ตั้งไฟอยู่นี่ ครัว ติดกับต้นบักนาวครับอยู่หลังบ้านนี่แหละ เดี๋ยวผมสิเอายากันยุง ใบก้อนตัวนี้ครับนี่ยากันยุงตัวนี้พ่น เดี๋ยวมันจะตายบ่ ผมสิพ่นที่ตัวที่มันออกอยู่ข้างนอกนี่ครับ ถ้าบ่เห็นหั่งมันครับหั่งมันสงสัยมันสิอยู่ในไม้ไผ่ เดี๋ยวผมสิพ่นแถวนี้ก่อน เพราะว่าหม้องนี้มันลอดไปลอดมาครับนี่ ลอดไปลอดมา นี่ครับหม้องต้นบักนาวครับ ลอดไปลอดมาเข้าสวน หลังบ้าน ต้นบักนาว เดี๋ยวผมสิไปอยู่ทางในเนาะครับเนาะ อยู่ข้างในพ่นมันเลย ผมสิรอเบิ่ง มันสิตายบ่ถ้ามันตายก็เหลือที่มันบ่ตายค่อยมาพ่นใหม่อีกรอบหนึ่ง อืม มันสิมาจับอีกบ่ ไปหมดแล้วครับ แตกมานึ่งมาเนืดแล้ว แตกหมดแล้วครับ มันที่เข้ามาบ้านบ่ แตกสะนะโพซะเลยบัดนี้ แตกสะนะโมเลยมันสิรอดบ่ บินไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับบินเป็นบ้าหมูแล้วซักแงซักแง่น มันสิตายบ่เด้อ ลงไปเบิ่งเนาะครับ เบิ่งมันสิตายบ่ ไม่เห็นมาจับสักตัวครับพี่น้อง มาจับสักตัวเลย เออมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง แตกซานาโมไปหมด โอ้ยมันอยู่ในหูนี่ครับหูไม้ไผ่นี่ครับ ไม้ไผ่แห้งมันแตก ออกมาจากนี่ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพ่นในหูเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมสิพ่นเข้าหูเลยครับ ตายหมดแล้วถ้าเขาในหูนี่ ไม่เหลือหรอก เสร็จ ยึดสโมลี่เลย